มาค่ะทุกคนมาช้อนกุ้งฝอยไปตกปลากันค่ะแล้วทุกคนล่ะเวลาตกปลาใช้เหยื่ออะไรกันคะทุกคนมาดูกันค่ะว่าได้เยอะไหมนั่นนั่นนั่นเจอลูกกบด้วยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนกิจกรรมวันนี้มาช้อนกุ้งฝอยหาเหยื่อไปตกปลากันค่ะแดดล่มลมตกวันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคนไปตกปลากันเราก็ค่อยๆล้อริมตลิ่งกันนะคะ ทุกคนมาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะได้กุ้งฝอยเยอะไหมค่อยๆล้อริมฝั่งหาเหยื่อตกปลากันกลัวลื่นเหมือนกันนะคะเนี่ยทุกคนมาดูกันค่ะว่าได้เยอะไหมบรรยากาศดีๆแบบนี้แต่ไม่รู้ฟ้าฝนจะเป็นใจหรือเปล่าไปนั่งตกปลาที่ต้นไผ่กัน ทุกคนนั่นนั่นเห็นลูกกบด้วยค่ะ กบตัวกำลังไวเลยนั่นกระโดดออกไปแล้วช้อนกุ้งฝอยได้มาไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ทุกคนต้องช้อนหลายๆรอบค่ะไม่เป็นไรค่ะนิดหน่อยก็พอ และทุกคนเวลาตกปลาใช้อะไรเป็นเหยื่อคะใช้อะไรเป็นเหยื่อแล้วปลากินดีมากที่สุดคะบางคนก็อาจจะใช้ขนมปังค่ะแล้วแต่ตามสไตล์เลย หลังจากที่เราช้อนกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมไปที่ต้นไผ่กันเลยค่ะทุกคนอุปกรณ์พร้อมค่ะ นี่จะเป็นต้นไผ่ที่เราฟันไว้แล้ว เราจะเอาไปก่อเป็นฟืนนะคะ ทุกคนนี่จะเป็นบรรยากาศใต้ต้นไผ่ริมคลองบรรยากาศดีสดชื่นมากๆเลยค่ะ ทุกคนร่มรื่นสุดๆกันไปเลยเดี๋ยวพาทุกคนเดินไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ทุกคนเป็นมุมพักผ่อนสบายๆวันนี้เราอยู่กันที่นี่ใต้ต้นไผ่ยาวๆกันไปเลยค่ะ ที่นี่คือบรรยากาศใต้ต้นไผ่ริมคลองบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนเราจะอยู่กันที่นี่ยาวๆกันไปเลยเพราะว่าเราเตรียมเสบียงมาเยอะมากๆ บรรยากาศใต้ต้นไผ่ที่นี่แหละค่ะทุกคนนอกจากจะร่มรื่นเย็นสบายแล้วเรายังชอบมาแคมปิ้งตกปลาด้วยอีกนะคะ ทุกคน